ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้งค่ะ เมื่อพูดถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ หรือกลุ่มผู้คน เราก็มักจะนึกถึงเรื่องการละเล่น เรื่องดนตรีและการขับร้อง ซึ่งแต่ละกลุ่มนะคะ เขาก็มีความพิเศษแปลกแตกต่างกันออกไป แต่สังเกตแล้วล่ะค่ะ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยก็คือการแสดงซึ่งไหวพริบ การมีปฏิกิริยาร่วมกันระหว่างคนแสดงด้วยกันเองและกับผู้ชม ความรู้สึกหรือรสของการรับฟังหรือการแสดงเนี่ยจะสนุกมากเลย เมื่อมีการแสดงการด้นสด ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของ ขับลื้อ ขับซอ ลำตัด เพลงโคราชจ๊าดไตจะเรียงกันตรึมการขับเสภาและอื่นๆอีกมากเลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้พันแสงรุ้งจะพาไปรู้จักกับขับทุ้มค่ะ เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนลาวที่จังหวัดเชียงราย หาฟังได้ยากมากแล้วนะคะ บางคนก็เรียกขับทุ้ม บางคนก็เรียกขับทุ้มหลวงพระบางค่ะ คนไทยทั่วไปอาจจะพอคุ้นหูอยู่บ้าง เพราะว่าเคยมีคนนำทำนองมาใส่เนื้อไทย อย่างเช่นเพลงสวรรค์บ้านนอกค่ะ
ฟ้าผ่องเพ็ญ งามเด่นคือดังสวรรค์ ผู้บ่าวบ้านใดกัน
การขับทุ้มโดยคนลาวที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย จากการสืบทราบของทีมงานพันแสงรุ้ง มีเพียงสองคณะเท่านั้นอยู่ที่จังหวัดเชียงราย นั่นก็คือที่อำเภอเชียงแสน แล้วก็ที่อำเภอเวียงแก่น มีอยู่สองคณะ ขับทุ้มหลวงพระบาง สะท้อนตัวตนของความเป็นลาวอย่างไร ต้องติดตามในพันแสงรุ้งค่ะ
ฟ้าผ่องเพ็ญ งามเด่น คือดังสวรรค์ สองเฮาฮักร่วมกันเล่นลมชมจันทร์สวรรค์บ้านนอก
แก้มไปลอยแก้มไม่น้อยคอยเอ้ย เอ้ยเวตาเลี้ยงแต่นาดองเอ้ย แม่เจ้าคุณทุนหัวเอ้ย
ขับทุ้มเป็นการละเล่นเพื่อความบันเทิงของคนเชื้อสายลาวค่ะ
บ่เลี้ยง
ปรบมือเคาะจังหวะประกอบ สร้างบรรยากาศครื้นเครงสนุกสนาน
เล่นปีใหม่ก็ไปเล่นไปขึ้น หมดทุกเรือนเลย แล้วก็เอาเงินไปใส่ขันให้ แล้วก็ไปทานวัดทำอะไรได้ทุกคนแหละ
เข้าป่า ขั้นฝนตกมาย้อนแต่แสงถ่ายถ่ายตาตีโยนเป็น
ในประเทศลาวมีวัฒนธรรมการขับอยู่ทางภาคเหนือ คือตั้งแต่เวียงจันทร์ขึ้นไป พบเห็นทั่วไปในงานบุญประเพณี หรือเมื่อได้พบปะสังสรรค์ในวาระโอกาสต่างๆ
แจงลอยซ้ายนี่คือที่ห้อยไอ้ก็บ่มี ลมนาเตทวงพวงละเมาแต่น้อง
มาถึงแถว เวียงจันทร์เราก็จะมีขับงึมพอลงจากนั้นไปเนี่ยก็จะเป็นลำซึ่งถ้าเกิดตรงนี้ก็อาจจะเป็นพื้นที่เอาอีสานเป็นเป็นเป็นศูนย์กลางเชื่อมมองไป
อาจารย์เฉลิมศักดิ์พิกุลศรีคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ฝั่งจนไปทั้งถึง
เคยเดินทางเก็บข้อมูลเรื่องดนตรีลาวเดิมในประเทศลาวค่ะ อาจารย์บอกว่าแต่ละเมืองทางภาคเหนือของลาว มีสำเนียงและท่วงทำนองการขับในแบบฉบับของท้องถิ่นตัวเอง แต่ศูนย์กลางของวัฒนธรรมการขับอยู่ที่หลวงพระบาง ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของลาวค่ะ
แขวงบ่อแก้วแถวอุดมชัยพวกนี้ก็จะมีขับของเขาที่ประจำท้องถิ่นแต่คราวนี้ขับที่ค่อนข้างจะเป็นเป็นเหมือนขับประจำภาคก็คือขับทุ้ม ถ้าเกิดจะของดีที่สุดก็คือต้องขับทุ้มที่เมืองหลวงพระบางเนื่องจากที่หลวงพระบางนี่อาจจะเป็นวัฒนธรรมใหญ่วัฒนธรรมหลักที่เป็นเป็นเมืองหลวงของของราชธานีมานานนะเพราะฉะนั้นแขวงต่างๆที่อยู่แวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแขวงบ่อแก้วนะแขวงอุดมชัยนะฮะเหล่านั้นก็ยังใช้ใช้ มีอิทธิพลของของขับทุ้มหลวงพระบางด้วยนอกจากเขาจะมีขับขับลื้อของชนเผ่าขับอีกมากมายเขายังใช้ขับขับขับทุ้มหลวงพระบางด้วย
เอกลักษณ์ของขับทุ้มแบบฉบับหลวงพระบางดั้งเดิมคือใช้ระนาดเป็นเครื่องดนตรีชิ้นเอกของวงค่ะ
ใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีที่เรียกว่าระนาดของคนคนลาวเขาเรียกว่านางนาฏนะนางนาฏเอกนางนาฏทุ้มแล้วก็ใช้ฆ้องด้วยนะอันนี้เหตุผลง่ายๆก็คือเนื่องจากว่าดนตรีราชสำนักเนี่ย ให้ความสำคัญที่เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเคาะ เพราะฉะนั้นในเมื่อขับทุ้มหลวงพระบางมันอยู่ที่หลวงพระบางเนี่ยมันจึงมีอิทธิพลเครื่องดนตรีประเภทนี้
ภาคเหนือของลาวมีชายแดนติดต่อภาคเหนือของไทยที่จังหวัดเชียงรายค่ะวัฒนธรรมของชุมชนคนลาวตลอดสองฝั่งโขงเลื่อนไหลไปมานับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่บ้านห้วยลึกอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายมีงานบุญแข่งเรือในเทศกาลออกพรรษาค่ะ กองเชียร์ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวล้อมวงขับทุ้มร่วมกันเป็นประจำทุกปี เดี๋ยวฟังขับทุ้มจากฝั่งลาว ไม่มีเครื่องดนตรีก็ขับได้ ที่บอกว่าขับทุ้มหลวงพระบางเนี่ยมีอยู่ในวิถีชีวิตแล้วก็หลายๆคนเนี่ยร้องได้เนี่ย ปรากฏว่าเป็นจริงด้วยบรรยากาศการมาพบปะกันเวลามีงานสังสรรค์ต่างๆสนุกมาก จะรู้จักกับขับทุ้มให้ดียิ่งขึ้นต้องคุยกับพ่อเพ็งสิริศักดิ์หัวหน้าคณะขับทุ้มบ้านห้วยลึกอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ
ตอนน้อยๆอายุสิบเอ็ด สิบสองปีก็ไปนั่งนำพวกเขาเล่นนั่นเนาะก็ตบมือนำเขาเขาสร้างตบมือดูตอนน้อยเนาะ
ส่วนใหญ่ร้องกันตอนไหนล่ะพ่อ
อิสระถ้าอยากจะอยากจะขับก็ขับเลย
ขับเกี้ยวสาวบ่
ขับเล่นขับอยู่บ้านบ้านหลังนี้นี่นี่นั่งกินข้าวมันแต่ลูกแต่หลานมาเนาะกินข้าวแล้วแล้วเขาก็มีซีสอนเอ้าพ่อ
นึกอยากจะขับร้องขับขาน ขับทุ้มหลวงพระบางก็ตั้งวงกันในบ้านแล้วก็เล่นกันจุดเด่นของมันคืออะไร
จุดเด่นคือนี่นี่แหละ พูดจาอ่อนโยนเนาะ พูดบ้าให้มัน ดีใจหู้คบผู้สาวฮะนะ
จะจีบแฟนได้บ่ได้ก็ตรงนี้ละ
ไอ้หักน้องได้ ช่วยน้องงามน้องน้องนี่เนาะเอาไอ้บ่ไอ้ก็บ่มีเมียได้ มักงาน้องเด้ เสียได้ก็น้องนั่นเด้ เจ้าดอกเก เจ้าดอกดอก
การขับทุ้มโดยมากเป็นบทเกี้ยวพาราสีระหว่างหญิงชายโดยด้นหรือคิดเนื้อร้องขึ้นสดๆอาศัยปฏิภาณไหวพริบของคนขับ ปรับเนื้อเพลงตามสถานการณ์
คือจะร้องได้นี่ก็ต้องมีจังหวะจากดนตรีควบคู่กันไป
ถ้าบ่มีจังหวะนี่บ่มีดนตรีก็ฮ้องบ่ได้
ตัวเก่ายังบ่ฮู้เลยว่าสิเฮ็ดแบบใดเว้าไปเว้ามาก็ลืมเลยเพราะบ่มีโน้ตคือกีตาร์คืออย่างอื่นแม่น
ขับทุ้มบ้านห้วยลึก ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากขับทุ้มหลวงพระบาง แบบฉบับการเล่นแทบจะถอดกันมา ต่างกันตรงที่บ้านห้วยลึกไม่มีคนเล่นระนาดค่ะ
เฮามันอยู่บ้านน้อยเนาะที่ฉะนั้นมันก็บ่ครบ
มันมันจะมีครบที
คันจะให้มันมีครบแท้ๆมันมีนางนาดพัดคอง
ถ้าจะเป็นแต่นี่เนาะ มีอย่างสักอย่างแท้ๆนี่นี่ ขอให้มีแกนนี่อันนี้ซีโอ นี่แกนเดียวเนี่ย นี่
เสียงเสียงที่โดดเด่นของมันเนี่ยคือจะออกทุ้มๆเหรอคะพ่อ
ตัวนี้เป็นพ่อ ตัวนี้เป็นพ่อถ้าไม่มีตัวนี้บ่ม่วน จะตีกระป๋องก็ได้ จะตีไม้ก็ได้จะตีกลองตัวนี้ก็ได้เนาะตัวอย่างนี้แหละ ป้าว่า สาวสามาเตะไก่เอ้ย ตาตีโยนเป่ง อันนี้บ่มีมีอันนี้ก็ได้
เสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนฟังขับทุ้มมีอารมณ์ร่วมไปด้วย คือการลุ้นว่าคนขับจะเปรียบกับอีกฝ่ายเป็นดอกอะไร และจะต่อด้วยคำสัมผัสที่คล้องจองกับดอกนั้นๆได้อย่างไร เป็นฉันทลักษณ์ที่มีรูปแบบชัดเจนอย่างหนึ่งของขับทุ้มหลวงพระบางค่ะ
ดอกเอ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะดอกอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาก็จะมีมุกเล่นนะตรงเนี้ยเขาก็จะหยอกล้อกันตรงดอกอ่ะนะเป็นการปล่อยมุกใช้ปฏิภาณ
เอาเอาเอากี่ดอกสามดอกห้าดอก
สามดอก
อ่ะสามดอก เจ้าดอกมักนาว ไอ้บ่ได้น้องยามเป็นสาวไอ้จะเอายามน้องเป็นหาง เจ้าดอกมะนาวเลยนะเจ้าดอกมะขามน้องนี่เป็นคนงามไอ้ติดตามน้องได้บ่ นะสองดอกเลยนะ อยากเจ้าดอกมักแตงเมื่อกี้เขาพูดล่วงมาเนาะปากน้องแดงแค่น้องข้าวเนาะ ต้องมีเจ้าดอกแล้วก็มีเจ้าแก้มถ้าบ่มีเจ้าแก้มจะลงท้ายบ่ได้นะครับ
น้องเอ๋ยเจ้าแก้ม เจ้าแก้มละแม่แก้มมงตรง
องค์ประกอบอีกอย่างที่สร้างความสนุกสนานให้กับการขับทุ้มก็คือลูกคู่ค่ะ
ก็เน้นความสนุกเป็นหลัก เน้นความสนุกความบันเทิงขับทุ้มนี่เป็นเรื่องบันเทิงเลยก็เหมือนลำตัดของเรา แล้วก็หมอลำพื้นของอีสานแบบเดียวกันมีการผัดกันผัดกันว่าผัดกันร้อง
แต่ว่าอันที่ที่ร้องเพลงที่ในวงนั้นก็บ่แม่นคนอื่นมาได้ยินคันมันสร้างมันก็มาห้องได้ คืออีน้องนี่ว่าโอ้เดี๋ยวนี้เราไปยักเห็นดนตรีขึ้นมายังห้องไปห้องได้
คนดูมีสถานะเป็นนักแสดงน้อยๆด้วยลูกคู่นี้ก็ใช่อยู่แล้ว
ลูกคู่ยิ่งเยอะยิ่งสนุกโดยเฉพาะเมื่อถึงท่อนสำคัญที่ทุกคนต้องช่วยกันร้องรับ คือ ตาติโยนเปงซึ่งถือเป็นท่อนปิดการร้องของแต่ละคน
ถ้าบ่ว่าตัวนี้นี่เพราะว่าคนติดขับนี่นี่มันมันจะต่อเกมตรงนั้นบ่ได้เนาะ เพราะว่ายุดยุดยุดก็คือยุดตัวนี้เนาะ น้อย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 ตะติโยนเปง
ผู้ตบมือกระเสาบอลหัน สอกระเสาบอลหันตีกองกระเสาบอลหันตีร้องเพลงกระเสาบอลหัน
อันนี้ขอนำหอยแม่เจ้าคุณน้อยมือบาน ย้อนเป็น
เมื่อก่อนขับทุ้มอยู่ในวิถีชีวิต เล่นสนุกสนานกันเองในชุมชน ต่อมาเมื่อกระแสสังคมเริ่มสนใจในวัฒนธรรมที่หลากหลาย ขับทุ้มจึงเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้น ยกระดับขึ้นเป็นการแสดงบนเวที
ผมว่าเดี๋ยวนี้คึกคืนกว่าสมัยก่อนเนาะ
ได้ลิ้นลิ้นนัก ได้ลิ้นนักขึ้นมาตื่ม
หนัก ไปถึงเชียงรายไปถึงเชียงใหม่เนาะ
คือว่า มีงานอำเภอเพิ่นก็เชิญเมือเนาะแต่ก่อนนี้คันเฮาบ่มีงานบุญนี้เฮาก็บ่ได้ลิ้น
คึกคืน
ขับทุ้มหลวงพระบางเพราะตรงไหนคะพ่อ
มันเพราะเพราะว่า เพลงอันนี้นี่นี่มันจะฟ้อนได้แล้วมันจะตบมือได้นะเพราะว่ามันฟ้อนสร้างหมดทุกคนเหรอ แล้วตบมือเนี่ยมันสร้างหมดทุกคน
ในขณะที่มีเวทีให้อวดฝีมือมากขึ้น แต่ปัญหาที่น่าเป็นห่วงคือ คนรุ่นใหม่ไม่ได้เติบโตมาในบรรยากาศหนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มเหมือนเมื่อก่อน จึงหาคนที่สีซอขับทุ้มได้ยากขึ้น บางชุมชนมองเห็นปัญหา และเริ่มกระบวนการฟื้นฟูอัตลักษณ์ของตนเองอย่างจริงๆจังๆ บ้านศพคำ เป็นชุมชนคนลาวในอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย คณะขับทุ้มเพิ่งรวมตัวกันได้ไม่นาน โดยได้รับการสนับสนุนจากเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาเงาค่ะ
ตั้งมาได้สองสามปีนี่แหละมีแต่พวก ผู้ใหญ่นี่เฮ็ดมาก่อน ก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่ซั่นแหละ มันบ่ได้ราบรื่นเพราะว่ามันขาดคนสนับสนุน
อาตมาเนี่ยได้อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กๆเคยสัมผัสกับประเพณีเหล่านี้มาก่อน ก็เห็นว่ามันจะจางหายไปเลยรวบรวมคณะ ขับทุ้มนี้ขึ้นมาให้การสนับสนุนถึงเครื่องดนตรีก่อนการแต่งกายบ้างอะไรบ้าง
เจ้าแก้ม อันแก้มองค์ มายืนโยงกะย้อนภาษาร่วมใจกันสร้าง คณะขับทุ้มที่บ้านศพคำมีสมาชิกหลากหลายวัยค่ะทั้งคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มสาวกลุ่มแม่บ้านรวมทั้งเด็กๆที่กำลังฝึกฝนอย่างตั้งใจ
เวลาเราสอนเนี่ยยากง่ายยังไงคะแม่
มันจะยากตอนที่ถ้าขับแบบว่าขับลาวเนาะแล้ววันนี้เด็กรุ่นใหม่นี่มันเป็นคนเมืองอ่ะ เออเสียงมันก็เลยไปไปยากยาก เนี่ยอันนี้มันจะออกเป็นเสียงเมืองเมือง
ลอยห้อยไตเจ้าคันนาเอ้ยแข้งบอขาไตคันนามาดอม
เออคันถ้าจะออกเสียงเป็นลาวๆประจันขึ้นมาดูไปลอยนี่นะ
ปล่อยลอยห้อยไต คันนาเอ้ย
อันนี้ออกเสียงลาว
แข้งบอกขาไตขนาไปดมดมอันนี้มันเสียงลาวแท้
เราก็ชอบรู้สึกว่าจังหวะมัน สนุกแล้วค่ะ
ตรงเจ้าดอกนะครับมันโดนใจ
อ่า <laughs> แล้วเราได้กี่ดอกแล้วเนี่ย
สองครับ
สองดอกได้อะไรดอกว่าไฟกับดอกอะไรคะ
สลอตอครับ
ดอกสลอตอนะเขาเรียกว่าที่ไม่ที่มันต้นอะไรที่มันมีดอกเขาเขาเอาดอกไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่ต่อต้นต่อของมันนะไม่มีความหมายนะเนี่ยถ้าเป็นเป็นสาวเขามีแฟนไปเสียแล้วแต่เรามาทีหลัง
เจ้าดอกสลอตอเขาเด็ดย่อเจ้าไปพอพอก็เหลือแต่ต่อบ่หอมเอ่ย
คือสมมติว่าตัวนี้ตัวเล็กมันก็เอ๊ะจะเอาแบบใดดีแม่เออมาแม่จะแต่งให้ เอาแก้มปินวิน ปินวินมากปินเรือบินไทยเอ้ย
แปลว่าอะไรคะแม่
อ่ะใบใบพัดเครื่องบินอะเรือบินไทยลมพัดไปดังติ้งต้องติ้งตองนั่นนะแม่ก็คิดให้เพราะว่าไม่เป็นตัวเล็ก
แม้บทบาทของขับทุ้มในชุมชนจะเปลี่ยนไปจากเคยอยู่ในวิถีชีวิตไปอยู่บนเวทีการแสดง แต่ชุมชนคนลาวในประเทศไทยเชื่อกันว่า หากสามารถรักษาอัตลักษณ์แห่งความสนุกสนานนี้ไว้ได้จะช่วยยึดโยงสำนึกความเป็นกลุ่มก้อนพวกเดียวกัน และสร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเอง
ที่คิดไว้เบื้องต้นนั่นนะก็คงจะต้องพัฒนาอีกให้มันเข้ากับยุคกับสมัยก็คงจะต้องฝึกอีกพอสมควร เราก็ต้องรักษาไว้เออเราภูมิใจในถิ่นของเราในในภาษาอะไรของเรามันก็เห็นภาพชัดว่ามันไม่ใช่ใครคือเอาเป็นเป็นเป็นคนคนบ้านนี้ ถ้าขับทุ้มเนี่ยลาศพคำก็คือศพคำเขาก็รู้ว่าเป็นบ้านบ้านลาวแล้ว
มันเป็นการละเล่นที่ทำก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีกันนะมันเป็นการรวมกลุ่มของคนได้เพราะเล่นเนี่ยมันไม่ได้คนเดียวเยอะคือจริงๆว่าถ้าเกิดตรงนี้หายไปก็น่าห่วงห่วงตรงที่ว่ามันน่าจะเป็นศิลปะการแสดงเป็นการเล่นที่มันสามารถเป็นสัญลักษณ์ของการรวมกลุ่มวัฒนธรรมของคนในหมู่บ้านได้ในเชิงจิตวิญญาณของชุมชนของความเป็นกลุ่มเนี่ยตรงนี้ให้เยอะ
ขับทุ้มเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนลาวที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เขาภูมิใจที่มีโอกาสได้แสดงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นไพเราะ แล้วในขณะเดียวกันก็มีความสุขในระหว่างการได้ขับทุ้มขับร้องเรื่องราวต่างๆของตนด้วยค่ะ เราหวังว่าพันแสงรุ้งในวันนี้จะทำให้หลายๆคนมีอารมณ์ร่วมและได้รับรู้ถึงความไพเราะของเพลงพื้นบ้านของผู้คนลาวจากจังหวัดเชียงรายค่ะ พันแสงรุ้งได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมแบบลาวที่บ้านห้วยลึกอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายไปสองตอนด้วยกันคือเรื่องบุญออกพรรษาแล้วก็เรื่องขับทุ้มที่เสนอไปในวันนี้มีคนที่ขอ ดี วี ดี มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ดี วี ดี ชุดลาวห้วยลึกเราจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์คิดว่าภายในสองสัปดาห์คงจะได้รับนะคะท่านผู้ชมที่ดูเรื่องราวไปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรส่งจดหมายหรืออีเมลมาค่ะที่ พัน เอส อาร์ แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ที่ให้ไว้นี้นะคะ หรือถ้าจะส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรส่งมาที่ตู้ปนยี่สิบห้า ปทฟสามแยกลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งค่ะเรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเพื่อนำไปพัฒนารายการต่อไปนะคะพบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ